สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมครูทอม เอ็กเพิร์ตเขียนแบบนะครับ ผู้ที่เริ่มต้นเขียน AutoCAD จากการเขียนคำสั่งบนกระดาษ กระดาษนี่คือกระดาษ A4 นะครับ วันนี้นะครับจะเสนอ 3 วิธีหาพื้นที่นะครับ มีขั้นตอนการหาพื้นที่ 3 วิธีได้อย่างไร ไปดูในหน้าโปรแกรม AutoCAD ได้เลยครับเพื่อนๆ วิธีที่ 1 นะครับ วิธีพิมพ์ REA Space Bar พิมพ์ O นะครับ แล้ว Space Bar ครับ และคลิกซ้ายที่รูปสี่เหลี่ยมนี้ ก็จะได้พื้นที่นะครับ ตรงตารางของบรรทัด command และ วิธีที่ 2 นะครับเพื่อนใช้คำสั่ง list พิมพ์ li space bar ครอบที่รูปนะครับ แล้วกด F2 ดูครับ ก็จะได้ชนิดของเส้นนะครับ เป็นเส้น polyline นะครับ แล้วก็มีพื้นที่อยู่ตรง area นะครับเพื่อนๆ ก็จะบอกตรงบริเวณนี้นะครับ พื้นที่ area ก็จะได้พื้นที่นะครับเพื่อนๆ ส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นใช้คำสั่งหน้าต่าง property นะครับเพื่อนกด Ctrl 1 แล้วครอบที่รูปนะครับ บรรทัด command บริเวณนี้ก็จะแสดงพื้นที่เลยตรงๆเลยนะครับเพื่อน พื้นที่ของสามเหลี่ยม พื้นที่ของวงกลมนะครับ แล้วก็พื้นที่ของสี่เหลี่ยม กด Ctrl 1 นะครับ แล้วครอบที่รูปที่ต้องการจะทราบพื้นที่ area นะครับ สามเหลี่ยมก็ได้ วงกลมก็ได้สำหรับในการหาพื้นที่ครับ